แรกที่รู้สึกว่าต้นน้ำจะมีความพยายามในการยืนมากซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็พยายามยืนโดยการค้ำขอบของโซฟาที่เอามาอันนี้นะฮะ ปลอกหมอนใส่หน่อยสกปรกจังเลยแกโดโห ครับต้นน้ำลองยืนดูหน่อยลูกเร็ว มาทำไมให้ยืนนู้นขอบเกาะขอบเบาะนู้นเร็ว ไปกอดขอบนู้นเร็ว พาไปที่พาไปที่
ลูก ลูกครับ
นี่ครับก็กำลังพยายามยืนอยู่นะครับ
ลูกครับมาทางนี้ลูกมาทางนี้ยืนตรงยืนตรงยืนเอาแม่นี่ลูก
ไป ตอนนี้ก็เห็นมือถือก็เลยวิ่งมาทางนี้
มานี่
<laughs> ซึ่งเราจะอยากจะถ่ายเก็บไว้นะครับ กลายเป็นว่าเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> จุดสนใจของเขานะครับมาแล้วครับ
อ่า
เราลองตั้งอะไรไว้นะครับ ตอนนี้เขา ยืนในการค้ำนะครับดูครับ ตอนนี้10เกือบอีกประมาณ5วันก็10เดือนเต็มนะครับ9เดือน25วัน นี่ ก่อนหน้านี้เขาจะยืนแบบไม่ เขย่งครับตอนนี้เขายืนได้เต็มเท้าแล้วครับ นะฮะ
อ๋อบอกพ่อลูก
เขาก็จะยืนโดยการค้ำมือนะครับแล้วก็มีเซนิดหน่อย ผมไม่รู้พัฒนาการลูกคนนั้นเป็นไงนะเราเก็บไว้นะครับเก็บไว้เพื่อจะได้เปรียบเทียบกัน นะดูครับ ก้มขยิบทรงตัวนะครับทรงตัว เขาจะมีเสียงตลอดนะเด็กนี้ ครับ นั่งยองครับเดี๋ยวเขาก็จะยืนอีก ชึ่ง
ยืนเหรอลูกอ่ะไป
ยืนหน่อยยืนหน่อย
ยืนเองลูกยืนเองยืนยืน
ยืนหน่อยยืนหน่อย
เอายืนลูกยืน
เกาะขอบนุเกาะขอบบอนุเร็ว เกาะขอบบอนุเร็ว ไม่เอาไว้มันแล้วมันหยิบบนโน่นอ่ะ <laughs> เมื่อกี้มัวแต่ทึ่งอยู่ครับไม่ได้ถ่ายพอแต่ถ่ายเขาก็ เปลี่ยนความสนใจอย่างอื่นซะละ ดึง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  ชึ่ง
เออ ไหนน้อง
ยายก็มาพอดี
อันไหนน้องลูก โอ้โหจู
ตกลงกันว่าจะว่ายน้ำแต่มาแล้วมืดซะก่อนก็เลยอย่าว่ายดีกว่าค่ำแล้วนะครับ
อาบน้ำไปลูก อาจู น้องอาบน้ำครับ
3 นาทีแล้วพอแล้วยาวแล้วครับยาวแล้วพอแล้ว